อืมอืมทับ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  e ทับ e boom box โอเค อืม โอเค <coughs> อืมสามสองหนึ่งโอเค let's go โย่ก็พบกับผม Fu-Rio กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ แล้วก็ครั้งนี้เราก็จะมาอยู่ใน เอ่อ <coughs> เฮ้ย เสียงเป็นอะไรไม่รู้ช่วงนี้ Superbox Siege Defense นะ ทำไมต้องเรียก Siege Defense นะ ทั้งๆที่จริงๆแล้วมันควรจะเรียกว่า Superbox Siege Defense <laughs> โอเค มันก็ใกล้เคียงกันนะฮะ <coughs> โอ้ย มา เราจะมาทำอะไรกันดี ก็เอาเป็นว่า เราจะมาทำการทดลองกันนะฮะ เกี่ยวกับเรื่องที่คุณอาจจะไม่รู้ใน Superbox Siege Defense นะฮะ ไม่รู้ว่าคนส่วนใหญ่อาจจะรู้กันนะนะ โอเค เริ่มกันเลย แต่เดี๋ยวก่อนใครที่เข้ามาดูคลิปผมเป็นคลิปแรกนะฮะ แล้วก็เป็นครั้งแรกของคุณด้วย ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะฮะ เพราะว่ามันจะทำให้เป็นสิ่งที่เอ่อสร้างแรงบันดาลใจ แล้วก็กำลังใจให้ผมอีกมากมายเลยทีเดียวเชียว <coughs> โอเค ถ้าผมพูดลิ้นพันหรือว่าพูดไม่รู้เรื่องก็ขออภัยด้วยนะฮะ มา โอเค เลือก Sandbox Mode กันเลย Sandbox โอเค สีชมพูเนาะ โอเค <coughs> จริงๆเลย สวัสดี นี่คือกล้องโทรทัศน์ธรรมดา และต้อนรับสู่ เอส บี เอส ดี Sandbox คุณสามารถที่จะเรียกศัตรูทดสอบสิ่งต่างๆ แล้วก็โดยรวมแล้ว มันทำได้หมดเลยอะนะ โอเค ขอบคุณมากไกด์ โอเค อย่างแรกสำหรับสิ่งที่คุณไม่รู้ใน Superbox Siege Defense โอเพลงมันจะดังไปไหนวะเนี่ย เอ่อ แป๊บหนึ่ง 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 เสียง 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 โอเค ประมาณนี้ฮะ อย่างแรกสิ่งที่เอ่อเราอาจจะยังไม่รู้เกี่ยวกับตัวของ Titan Boombox หรือ Titan Speaker สำหรับเอ่อแค่หลายๆคนที่เรียกกันนะฮะ คือมันสามารถกระโดดตบได้ฮะ ใช่แล้วมันกระโดดตบได้ฮะ กระโดดตบได้นะ โอเค ดูนะว่ามันจะจริงหรือเปล่าฮะ เริ่มจากชึบ แล้วก็ เฮ้ย เดี๋ยวเอาใหม่ ตบได้จริงๆฮะ แล้วก็ เอ่อ เดี๋ยวนะ ลองใช้ skill เดิมอีกรอบตรงที่พื้นนะฮะ โอเค เอาใหม่ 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 มันจะเป็นการเหยียบลงที่พื้นนะฮะ แปลว่า <coughs> สิ่งนี้พิสูจน์แล้วว่าเป็นเรื่องจริงอะ โอเค ลองกับตัวอื่นๆต่อเลยดีกว่า โอเค แล้วก็ตัวต่อมาคือตัวที่สอง ตัวอัปเกรด Titan Boombox นะฮะ สำหรับเอ่อที่ผมเรียกนะ เพราะว่ามันเป็นชื่อมาตรฐาน โอเค โดด What the นั่นโดดตบของมันแล้วนะทำไม ใช่ฮะ ตัวนี้ก็โดดตบได้เหมือนกันเหมือนเหมือนเหมือนกันนะฮะโอ้ลิ้นพันละ แต่ ว้าว He know where he's taking me พอพอพอ คือตัวนี้เพลงมันเอ่อไม่ไม่หลบลิขสิทธิ์หาอะไรเลยนะฮะ เพราะว่ามันใส่เนื้อร้องเข้ามาด้วยในตัวนี้ ทำไมนะ นี่ จะเห็นได้เลยว่าแขนมันลอยไปไกลมาก ส่วนตัวอื่นเนี่ยก็เหมือนกันเหมือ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 นกันเลยนะฮะ เพราะว่าผมเช็คมาแล้ว โอเค และสิ่งที่ไม่รู้อย่างถัดมาอย่างที่สองนะฮะ ของเอ่อคนที่อาจจะยังไม่รู้ก็คือตัวของ Engineer นะฮะ Engineer Telescopes Telescope อ่าช่างเถอะ แน่นอนว่าตัวคนนี้เนี่ยจะมีเอ่อเหมือนเป็นป้อมปืนประจำตัวนะฮะ แบบ Engineer ใน Team Fortress นะ ใครที่รู้จัก Team Fortress ก็จะเข้าใจดีว่ามันเป็นอย่างนี้นะฮะ นี่เหมือนในซีรีส์ Skibidi Toilet เลย โอเค แล้วความลับไม่ใช่เรียกความลับไม่ได้ มันเรียกว่าเป็นบั๊กเลยดีกว่า คือ <coughs> มันเนี่ย มีความพิเศษนะ คือ ไอ้เจ้าป้อมปืนเนี่ยฮะ มันสามารถที่จะติดปรสิตได้ฮะ โอเค ถ้าคิดว่าไม่เชื่อก็มาลองพิสูจน์กันเลยฮะ Let's go โอเค แล้วก็เพื่อความปลอดภัยก่อนนะฮะ เราจะต้องกางบาเรียออกมา แต่เหมือนบาเรียจะอยู่ในขอบเขตของป้อมปืน เอาป้อมปืนมาวางไว้ตรงนี้ฮะ แล้วก็มารอดูกันนะฮะ โอ้ เสียงมันจะดังไปไหนวะเนี่ย ชึบ ชึบ แต่พอเราเสงมาเยอะๆเข้านะ ดูนะนะ ดูนะ ดูนะ ตุ้ม เรียบร้อยฮะ เนี่ย นี่คือเรื่องจริงฮะ นี่เรื่องจริง เรื่องจริงนะเนี่ย คือก็จะเห็นกันนะฮะว่า เอ่อ ตัวป้อมปืนเนี่ย มันพยายามจะไล่ทำร้าย มันพยายามจะเข้ามาทำร้ายตัวเจ้าของเองนะฮะ ไม่รู้ว่าได้ไง แม่ม อันนี้มันน่าจะเป็นบั๊กแน่ๆเลยฮะ แต่เรามีอาจจะมีวิธีแก้อยู่นะ วิธีแก้คือแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งนะฮะ Anti Parasite กันนะ โอเค น่าจะใช้ได้อยู่หรอกมั้ง มา ขอลองหน่อย เรียบร้อยฮะ อ่า มันแก้ได้ฮะ อย่างน้อยก็แก้ได้เนาะ มา โอเค อย่างถัดไปกันเลยดีกว่านะฮะ ชิบชิบชิบโอเค และอย่างต่อมานะฮะ สิ่งที่อาจจะยังไม่รู้ หรือว่าบางคนอาจจะรู้กันไปแล้วล่ะ ในอย่างที่สามนะฮะ ก็คือโคลนเมด แล้ว เอ่อ ทำไม ถ้ามีคนถามว่าทำไมผมถึงไปเอาตัวโคลนเมดมาได้ เพราะว่าผมเนี่ยฟาร์มมาเยอะมากเลยนะฮะ เออ แต่ว่าตอนนี้พอยผมเหลือไม่ถึงหมื่นเอง โอเค เออ แม่มเสียงดังชิบหายเลยเว้ย ลงก่อน ลงก่อน สองขีด สองขีดน่าจะพออยู่หรอกมั้ง แล้วมี เอ่อ การว่ากันว่า skill ปืนของเจ้าน้องโคนเมดตัวนี้นะฮะ เป็น skill ที่สามารถกำจัดตัวของไททันบูมบ็อกที่ติดเชื้อได้ใน เอ่อ การโจมตีเลย เอ่อ ไม่ใช่การโจมตีเลย การโจมตีในครั้งเดียวเลยทีเดียวนะฮะ ซึ่งแน่นอนว่าจะเป็นเรื่องจริงหรือเปล่านั้นก็มาพิสูจน์กันเลย ไว้โน่นละ มันอยู่ไหนวะ โอ้ ชิบหาย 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 ไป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  บลัส ดูนะว่าเป็นเรื่องจริงหรือเปล่า ไม่ ไม่น่าจะจริง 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 ไม่น่าจะจริงอะไหนลองใหม่ ลองใหม่ โอ้ อ่า โอเค งั้นก็ได้ ชิบหาย ชิบหาย โอเค โอเค ยิง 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 แม่เอ้ย เป็นไรตอนนี้เนี่ย <coughs> โอเค โอเค และนี่เป็นที่สรุปได้ว่า เอ่อ ตัวของโคนเมดนั้น เอ่อ ไม่ได้สามารถกำจัดตัวไททันบูมบ็อกได้ใน เอ่อ ครั้งเดียวนะฮะ เพราะว่าผมจำได้ว่าในเดือนที่แล้วเนี่ยมันโดน nerf ไปแล้ว โอเค ถ้าใครที่คิดว่าคลิปของผมเนี่ยดีน่าดูแล้วก็สนุกเนี่ยก็ฝากมาคอมเมนต์ แล้วก็กดไลค์ให้ผมด้วยนะฮะ และสำหรับวันนี้กับผม Fu-Rio ลากันไปก่อนนะฮะ โย่ <coughs>